คุณกลัวการตกหลุมรักหรือไม่ ก่อนที่จะเจาะลึกลงไปในเรื่องของสัญญาณต่างๆของอาการกลัวการตกหลุมรัก ขอให้คุณลองตอบคำถามต่อไปนี้ก่อนว่า คุณคิดว่าการที่ต้องตกหลุมรักใครสักคน มันทำให้คุณกลัวจนเสียขวัญ จนถึงขั้น เพียงแค่คิดถึงการที่ต้องมอบหัวใจให้ใครสักคน ความรู้สึกตื่นตระหนกก็เข้ามาจู่โจมคุณทันที ใช่หรือไม่ คุณคิดว่าพันธสัญญาหรือสัมพันธภาพที่โรแมนติกคือความผูกพันที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนติดอยู่ในหลุมกับดักใช่หรือไม่ คุณคอยหลบเลี่ยงอารมณ์ใดๆที่มีต่อเพศตรงข้าม และคุณคิดไม่ออกจริงๆว่าชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร หากคุณต้องแบ่งปันชีวิตของคุณให้กับคนอื่น ใช่หรือไม่ คุณรู้สึกไม่สบายใจและอึดอัดเมื่ออยู่กับคนที่คุณรักในสวนสาธารณะหรือโรงภาพยนตร์ ใช่หรือไม่ หากคำถามข้อใดในข้างต้นที่คุณฟังแล้วรู้สึกว่ามันคุ้นๆ ก็พออนุมานได้ว่าเป็นไปได้ที่คุณกำลังทุกข์ทรมานอยู่กับความกลัวที่ไม่มีเหตุผลของความรักที่ เรียกว่ากลัวการตกหลุมรัก แต่ก็อย่าเพิ่งด่วนสรุป เพราะยังมีสัญญาณต่างๆที่สามารถนำมาใช้ตรวจสอบได้ว่า คุณกลัวการตกหลุมรักจริงหรือไม่ สาเหตุของอาการกลัวการตกหลุมรัก สาเหตุของอาการกลัวการตกหลุมรักนี้ แต่ละเคสมันมีแตกต่างกัน ซึ่งบางครั้งก็แทบจะเป็นไปไม่ได้กับการที่จะถอดรหัสออกมาได้อย่างชัดเจนว่า จุดเริ่มต้นของอาการนี้มันสืบเนื่องมาจากอะไร อย่างเช่น บ้างก็อาจมาจาก การเป็นลูกที่มีประสบการณ์ของการหย่าร้างของพ่อแม่ หรือมีความรุนแรงทุกรูปแบบในครอบครัว หรือวัยเด็กถูกล่วงเกินทางเพศ หรือมีการทารุณกรรมที่บ้านที่พักอาศัย ซึ่งล้วนเป็นประสบการณ์ที่มีแนวโน้มสูงในการที่จะพัฒนาไปสู่อาการกลัวที่จะตกหลุมรักในช่วงวัยผู้ใหญ่ของพวกเขาได้ เพราะสาเหตุของอาการนี้มันเชื่อมโยงโดยตรงกับประสบการณ์ในอดีตและปัจจุบันที่ส่งผลต่อความคิดและจิตใจของแต่ละคนได้ ดังนั้นหากคุณมีสัมพันธภาพในแบบคู่รักที่ได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาด้วยกัน แต่แล้วในที่สุดต้องเลิกลากันไป คุณก็อาจเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสที่จะกลัวการตกหลุมรักได้เช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณเป็นผู้ที่มีอาการวิตกจริตอยู่แล้วล่ะก็ คุณก็อาจต้องทนทุกข์ทรมานจากความกลัวการตกหลุมรักเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากระดับการให้เกียรติตัวเองของคุณมันได้ลดต่ำลง เพราะผู้ที่มีอาการวิตกจริตนั้น จิตใจจะขาดความเชื่อมั่น และคอยคิดแต่ว่าพวกเขาไม่สมควรที่จะได้รับความรัก และไม่มีใครรักพวกเขาจริง ซึ่งล้วนเป็นความคิดในเชิงลบ ซึ่งเป็นพื้นฐานของอาการกลัวการตกหลุมรัก และหากพวกเขาพัฒนาอาการวิตกจริตในจิตใจเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น อาการทางกายก็จะแสดงออกตามมาในที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งความกลัวการถูกปฏิเสธ และกลัวที่ต้องเลิกราหย่าร้าง ที่มันคอยขัดขวางไม่ให้พวกเขาแสดงอารมณ์ใดๆออกมา ให้เห็นถึงอารมณ์ความสัมพันธ์กับใครนั้น นั่นก็เป็นอาการของความกลัวอันนี้ ที่มันคอยดักจับพวกเขา และเริ่มครอบงำชีวิตของพวกเขาโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว อาการของโรคกลัวการตกหลุมรักทางจิต บางคนกลัวการที่ใครจะเข้ามาแสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ จึงคอยวิ่งหนีและทิ้งชีวิตที่แฝงไปด้วยความโรแมนติกของพวกเขาไว้เบื้องหลัง ส่วนบางคนอาจยินยอมให้ผู้อื่นเข้ามาร่วมมีปฏิสัมพันธ์ได้ แต่ท้ายที่สุดพวกเขาก็จะเริ่มแสดงความเป็นเจ้าของมากจนเกินไป และแสดงความหึงหวงคู่ของพวกเขา เพราะถึงแม้พวกเขาจะตัดสินใจยอมเข้าสู่สัมพันธภาพ แต่ด้วยความกลัวก็ทำให้คอยหวงแหนคู่ของพวกเขา และทำทุกวิถีทางในการป้องกันมิให้มีการเลิกราหรือเกิดการหย่าร้างขึ้นกับสัมพันธภาพของพวกเขา ซึ่งการทำเช่นนั้นอย่างต่อเนื่อง ย่อมทำให้พวกเขากลายเป็นเหยื่อของอาการทางจิต ที่เรียกว่าความรู้สึกของการติดกับ และจะเริ่มเข้าสู่วงจรอุบาทที่ทำให้พวกเขาต้องสูญเสียพลังและเกิดความสับสนเกี่ยวกับอารมณ์และชีวิตรักของพวกเขา อาการของโรคกลัวการตกหลุมรักทางกาย ต้องขอย้ำอีกครั้งว่า อาการที่เกิดขึ้นทั้งทางกายและจิตนั้น มันไม่ใช่จะเหมือนเหมือนกันไปหมดทุกคน แต่มันจะขึ้นอยู่กับบุคลิกภาพส่วนตัวของแต่ละคน ซึ่งอาการที่ปรากฏขึ้นในทางกายภาพที่พบบ่อยที่สุด มีดังต่อไปนี้ หายใจสั้นๆ ทีๆ หัวใจเต้นเร็ว ตกใจง่าย วิตกจริต กลัวอย่างไร้เหตุผล เจ็บหน้าอก มีเหงื่อออกมากเกินไป มีอาการมึนงง เจ้าน้ำตา สัญญาณบ่งบอกถึงอาการกลัวการตกหลุมรักและการเยียวยา หากคุณกำลังสงสัยว่าคุณอาจกำลังทุกข์ทรมานอยู่กับอาการของโรคกลัวการตกหลุมรัก นี่คืออาการส่วนใหญ่ของคนที่กลัวความรัก ที่พอจะช่วยยืนยันหรือทำให้คุณคลายสงสัยไปได้ ซึ่งหากคุณมีอาการตรงเพียงหนึ่งหรือสองข้อ ก็อย่าเพิ่งตกลงปรงใจว่าคุณเป็นผู้ที่กลัวความรักล่ะ แต่หากมันตรงเกือบทุกข้อ หรือทุกข้อ มันเป็นไปได้ที่คุณกำลังทุกข์ทรมานกับอาการนี้อยู่ ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องดีที่คุณได้ชัดเจนกับตัวเองเสียที 1. อาการแรกสุดของความรู้สึกกลัวความรัก ส่วนใหญ่มักเกี่ยวข้องกับความชอกช้ำกับอดีตที่ผ่านมา เพราะผู้ที่มีอาการกลัวความรักนี้ มักจะแบกเรื่องราวมากมายที่มาจากสัมพันธภาพในอดีตของพวกเขาเอาไว้ ที่ต่อต่อมาก็กลายเป็นสัมภาระอันหนักอึ้งที่พวกเขาไม่ยอมปลดปล่อยวางลงเสียที 2. กลัวที่ต้องอกหักอีก หลังจากที่คุณได้ผ่านเรื่องราวที่ได้นำความเจ็บปวดมาให้คุณสารพัด มันจึงสมเหตุสมผลที่จะทำให้คุณสิ้นหวังกับเพศตรงข้าม คุณยังคอยคิดแต่ว่าทุกคนมีเจตนาที่จะทำร้ายคุณและทำลายหัวใจอันเปราะบางของคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณกลัวที่สุดกับการที่ต้องเจอกับความเจ็บปวดทางอารมณ์นั้นอีกครั้ง เพราะคุณมั่นใจเสียเหลือเกินว่า หัวใจที่บอบช้ำของคุณคงไม่รอดแน่ หากต้องเสียหายไปมากกว่านี้ ดังนั้นคุณจึงตั้งการ์ดไว้พร้อม และทำทุกวิถีทางเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกครั้ง และจากความกลัวกับการทำให้หัวใจของคุณต้องแตกสลาย มันจึงทำให้คุณสะดุดหยุดนิ่ง จนถึงจุดที่คุณได้ตัดสินใจโดยไม่รู้ตัวว่า วิธีที่ดีที่สุดในการปกป้องมัน คือการทำเป็นลืมไปว่าคุณมีหัวใจไปซะเลย ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ทำให้คนที่คุณรักรู้สึกกลัวคุณไปด้วย 3. ไม่ยอมเปิดใจให้กับใครอีกต่อไป สิ่งที่ทำให้คุณกลัวที่สุดกับการตกหลุมรัก คือความผูกพันทางอารมณ์ที่สืบเนื่องมาจากความรัก ที่มันดำเนินไปด้วยตัวมันเอง โดยที่คุณไม่รู้ตัว จากการที่คุณไปเปิดใจให้กับคนอื่นในระดับลุ่มลึก และมีการเชื่อมต่อที่มีความหมาย ที่ทำให้เกิดความผูกพันทางอารมณ์ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่คุณนึกไม่ถึงเลยว่า ตัวเองทำอย่างนั้นไปได้อย่างไร และการกระทำในรูปแบบนี้ มันไม่ใช่แค่สัมพันธภาพที่โรแมนติกเท่านั้นนะ แต่คุณยังได้ทำกับคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาในชีวิตคุณอีกด้วย แต่การไม่ยอมเปิดใจให้กับใครนี้ มันไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนเก็บตัว หรือต่อต้านสังคม เพียงแต่การที่คุณไม่คิดที่จะออกไปเที่ยวกับผู้คน ทั้งที่คุณมีเพื่อนมากมายนั้น เป็นเพราะคุณไม่สบายใจที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณให้โลกได้เห็นเท่านั้น 4. คุณมีปัญหาในเรื่องของความเชื่อใจ หากอดีตที่ผ่านมา คุณเคยถูกคนที่ใกล้ชิดคุณที่สุดทรยศหักหลัง ก็ไม่น่าแปลกใจที่คุณเลิกเชื่อในตัวคนอื่นแล้ว ซึ่งได้ทำให้คุณไม่มีความเชื่ออีกต่อไปว่าทุกคนเป็นคนดี และด้วยเหตุนี้จึงทำให้คุณระมัดระวังมากจนเกินไป เมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ที่โรแมนติก และนี่คือสัญญาณอย่างหนึ่งที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเผชิญอยู่กับอาการกลัวตกหลุมรักที่มากับปัญหาของความเชื่อใจเหล่านี้ เพราะคุณจะคอยคิดอยู่เสมอว่าทุกคนที่คุณพบ พวกเขาจะมาทำร้ายคุณ หรือเอาเปรียบคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งเมื่อวันเวลาผ่านไป คุณก็เริ่มเรียนรู้กับการที่จะไม่พึ่งพาใคร และเรียนรู้ว่ามีคุณคนเดียวที่คุณสามารถไว้วางใจได้ และการไม่ไว้ใจใครเป็นหนทางเดียวที่จะหลีกเลี่ยงความผิดหวัง และการทรยศหักหลัง 5. ให้ความสำคัญกับชีวิตโสดของตัวเองมากจนเกินไป ถึงแม้ชีวิตของการทำตัวเป็นโสดนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยม แต่มันก็เป็นพิษร้ายกับทุกสัมพันธภาพ จากการที่คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง และคุณก็ได้ยอมรับมันตลอดมา จนถึงขั้นที่คุณนึกไม่ออกเลยว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร หากต้องยินยอมในการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น และยังคงคิดเลิศเลยไปถึงขั้นที่ว่า บัดนี้คุณหมดสิ้นแล้วในเรื่องของความรักอีกด้วย เพราะการที่คุณได้เคยชินกับการอยู่คนเดียวโดยไม่ต้องให้ใครช่วยแล้ว มันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายกับการที่ต้องคอยประนีประนอมกับใครสักคน หรือยอมเสียสละเพื่อให้สัมพันธภาพนั้นคงอยู่ และนั่นจะเป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิตที่คุณจะทำ เพราะคุณจะทำตามนิสัยตัวเอง และมีลีลาเฉพาะของตัวคุณเอง ทั้งยังคิดอยู่เสมอว่า คุณไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นได้ ดังนั้นสำหรับคุณแล้วชีวิตของความเป็นโสด มันจึงกลายเป็นเขตแดนที่แสนสบายของคุณ ที่คุณคุ้นเคยและเป็นวิถีชีวิต ที่คุณไม่คิดจะละทิ้งมันไป 6. คุณรู้สึกเหมือนถูกกักขังขณะอยู่ในความสัมพันธ์ คุณจะนึกไม่ออกเลยว่าตัวเองจะเป็นอย่างไร หากทั้งชีวิตต้องผูกติดอยู่กับคนคนเดียวตราบเท่าที่คุณมีลมหายใจ ซึ่งมันได้ทำให้คุณกลัวจนขนลุก และไม่ใช่แค่นั้น เมื่อใดที่คุณพยายามที่จะมีความสัมพันธ์แบบโรแมนติก มันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังถูกขัง และติดอยู่ หรือแค่คิดถึงการที่ตัวเองต้องเข้าไปมีส่วนร่วม ด้วยกับความสัมพันธ์รูปแบบนี้ มันก็ทำให้คุณรู้สึกสยองขวัญขึ้นในทันที เพราะคุณเห็นความสัมพันธ์ที่โรแมนติก มันเป็นจุดจบของชีวิตใครบางคน และมันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณหมดความเป็นตัวของตัวเอง ทั้งยังเป็นสิ่งที่พรากอิสรภาพของคุณไป และเปลี่ยนความเป็นคุณที่แท้จริงไปอีกด้วย ซึ่งประเด็นเหล่านี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดากับการที่คุณเป็นคนที่ชื่นชอบกับการควบคุมชีวิตตัวเอง มันจึงทำให้คุณรู้สึกว่าเจ้าอารมณ์ของการตกหลุมรักนี้ มันอาจเข้ามาเอาการควบคุมนั้นไปจากคุณ ซึ่งแค่คิดถึงจุดนี้มันก็ทำให้คุณหายใจไม่ออกแล้ว 7. ความสุขในความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ก็แค่เรื่องของกายเนื้อเท่านั้น อาการกลัวการตกหลุมรักมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่สนุกกับการมีเซ็กส์ที่ผู้คนส่วนใหญ่เห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดากับการมีสัมพันธภาพในทางร่างกาย ซึ่งคุณเองก็เหมือนคนทั่วไปที่ต้องการมีใครสักคนที่คุณสามารถจูบ กอด และนอนด้วย แต่มันน่าแปลกตรงที่คุณไม่มีปัญหากับการแสดงความรักต่อกันกับคู่รักของคุณในห้องนอน แต่คุณกลับมีปัญหากับความคิดของคุณว่า คุณจะทำตัวอย่างไรดี หลังจากเสร็จสิ้นกิจทางกายเนื้อนี้แล้ว เพราะสิ่งที่คุณกลัวที่สุดและเป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิตที่คุณจะทำคือ การต้องยกระดับความใกล้ชิดขึ้นไปอีกขั้นนั่นเอง การเยียวยาอาการกลัวการตกหลุมรัก อาการกลัวการตกหลุมรักก็เหมือนกับความกลัวอื่นๆ เช่นกลัวความสูง กลัวที่แคบ ซึ่งสามารถรักษาให้หายได้ด้วยการใช้ยาช่วยผ่อนคลาย หรือบำบัดกับจิตแพทย์ที่ชำนาญการ แต่การได้บำบัดในด้านพฤติกรรมก็ถือเป็นวิธีการรักษาที่ได้ผลดีที่สุด แต่ต้องต่อสู้กับศัตรูที่เรียกว่ากลัวความรัก หรืออาการกลัวอื่นๆ โดยใช้วิธีการโฟกัสไปที่สาเหตุของความกลัวนั้นๆ แล้วเปลี่ยนความคิดตัวเองให้เป็นไปในเชิงบวก เพื่อลดความวิตกกังวลต่อสถานการณ์ของสัมพันธภาพที่โรแมนติก เพื่อสร้างพื้นฐานให้กับอารมณ์ของความเป็นคุณขึ้นใหม่ ซึ่งหากคุณทำได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ช้าไม่นาน ความกลัวที่ไม่มีเหตุผลก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นความเข้าใจมัน และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแนวความคิดของคุณต่อไป เสียงอ่านจากพี่ฝนนะคะ ขอบคุณท่านคุรุทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความรัก มีความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่มีที่สิ้นสุดและไม่จำกัดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ